せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
บุปผาซ่อนพิษ บทที่ 37 หลิวเจ้าเว่ยลอบกลับเข้ามาที่เรือนพัก พบอาเจินนั่งตบยุงรอนางอยู่ พอสาวใช้เห็นว่านางเปียกโชกไปทั้งตัว ก็ตาโต รีบเปิดประตูห้องพานางเข้าห้องไปทันที คุณหนู เหตุใดเปียกมาเช่นนี้เล่าเจ้าคะ อาเจินแย่งกล่องผ้าไปวางไว้ แล้วหันกลับมาถามคุณหนูอย่างเป็นห่วง หลิวเจ้าเว่ยมีสีหน้าทะมึนไม่ตอบคำถาม นางเปลื้องผ้าทุกชิ้นออกจากกาย แล้วมุ่งหน้าไปทางห้องอาบน้ำ แต่ก่อนจะเข้าไป นางหันมาบอกสาวใช้ เก็บเสื้อผ้าชุดนั้นกับพวกชุดเก่าลงหีบได้เลย เสียงของสาวงามมีแต่ความเย็นชา เก็บหรือเจ้าคะ คุณหนูไม่ใช้แล้วหรือเจ้าคะ ไม่ใช่ว่านางต้องออกไปพบคนอยู่ตลอด จึงต้องใช้หรือ ถ้าให้เก็บเช่นนี้ ใช่ เก็บไปได้เลย ข้าไม่ต้องใช้แล้ว นางทอดมองไปข้างหน้า แต่ไม่รู้ว่าสายตาจับจ้องสิ่งใดกันแน่ ข้าได้สิ่งที่ข้าต้องการแล้ว ของพวกนั้นไม่จำเป็นอีกต่อไป4 คืนแล้วที่ไม่เห็นแม้แต่เงาใครอื่น ที่อุทยานปทุมมาศ ฮ่องเต้อู่เหอตี้กลิ้งปิ่นเงิน ที่ไม่ได้ส่งคืนเจ้าของในมือเงียบๆ ขณะเฝ้ารอข้ามคืน คืนแล้วคืนเล่า แต่นางกลับไม่ปรากฏตัว นึกไปถึงสีหน้าตื่นตกใจ ยามที่เขามอบจุมพิษให้ นั่นอาจจะทำให้นางตระหนกเกินไป อาจทำให้นางเป็นกังวล เพราะตัวนางเองก็มีพันธะที่เคยกล่าวถึง จึงได้หายเงียบไปไม่มีแม้แต่คำลา พระทัยของจักรพรรดิว้าวุ่น แม้ไม่อาจเรียกได้ว่ารักชอบ แต่เขารู้สึกกับนางรุนแรงมาก เป็นความรู้สึกที่เขาไม่เคยเผชิญมาก่อนชั่วชีวิต แม้จะมีสนมโฉมงามมากมายเต็มวังหลัง เป็นความรู้สึกชนิดใหม่ที่ตัวเขาเองก็ไม่อาจจัดการให้สงบลงได้ง่ายๆ แม้มั่นใจว่านางจะไม่มา แต่เขาก็เลือกจะรอคอย แม้อยากให้คนไปสืบหา แต่เพราะกลัวว่าถูกโกรธอยู่ เพราะจุมพิษนั้นจึงไม่อยากทำผิดเพิ่มให้นางโกรธมากขึ้นอีก เขารู้ว่านางเข้าหาตนอย่างมีจุดหมาย แต่ไม่แน่ใจว่านางเข้าหาฮ่องเต้อู่เหอตี้ หรือขุนนางใหญ่ที่ฝ่าบาทโปรดปราน แต่ไม่ว่าใคร หากนางคิดอยากกอบโกยจากเขา เขาก็ยินดี ขอเพียงไม่หายหน้าไปเช่นนี้ ท่านยายเจ้าคะ เรื่องครั้งก่อนที่หลานบอกท่านยาย ท่านคิดจะทำการใดต่อ หลิวเจ้าอี้อดทนอยู่หลายวัน แต่ไม่เห็นว่าหยูผิงเยียนหรือหลิวเจ้าเว่ยจะเกิดเรื่อง ก็อดทนไม่ไหว จึงมาพบฮูหยินผู้เฒ่าเจินอีกครั้ง หญิงชราเอนกายจิบชาบาง แล้วยกมือไล่บ่าวออกไปจากห้อง เหลือเพียงคนสนิทกับลูกสะใภ้สาวที่เพิ่งแต่งเข้าตระกูลมาแค่ 2-3 ปี เรื่องโสมมครั้งนั้นฮูหยินผู้เฒ่าเจินปิดเงียบ มีเพียงบ่าวรับใช้คนสนิทที่ทราบ ด้วยความผ่านโลกมามาก ทำให้ฮูหยินผู้เฒ่ารู้จักดูสถานการณ์ และตั้งสติได้ดีกว่าหลิวเจ้าอี้ ดังนั้นนางจึงจดจำความแค้นไว้ในใจเงียบๆ ไม่ได้กระตกกระตากแบบหลานสาว หลานสาวอย่าเพิ่งรีบร้อนไป ท่านแม่รับปากแล้วว่าจะจัดการให้ ก็วางใจเถอะ ป๋ายสู่อิงจีบผ้าเช็ดหน้า พลางกล่าวปลอบหลิวเจ้าอี้ ป๋ายสู่อิงผู้นี้เป็นสะใภ้ใหญ่คนใหม่ของจวนสกุลเจิน นางจำใจแต่งเข้าให้คุณชายใหญ่สกุลเจินที่แก่กว่านางเกือบ20 ปี เพราะบิดาเห็นว่านายท่านสกุลเจินได้เลื่อนขึ้นเป็นเสนาบดีแล้ว จึงอยากพึ่งพิงกิ่งไม้ใหญ่ อีกอย่างภรรยาเอกเดิมของคุณชายใหญ่สกุลเจินก็ตายเพราะโรคภัย เนื่องจากป่วยออดๆแอดๆมานาน ทายาทก็มีเพียงบุตรชายที่บัดนี้โตเป็นหนุ่มและเข้าศึกษาที่สำนักศึกษาหลวงแล้ว จึงนับว่าไร้เสี้ยนหนามในบ้าน ป๋ายสู่อิงยังสาวยังสวยสดดั่งบุปผชาติที่โตเต็มวัย แม้ในทีแรกคุณชายใหญ่จะยังอาลัยอาวรณ์ภรรยาเก่าอยู่บ้าง แต่ไม่นานก็รักปักใจกับป๋ายสู่อิงผู้นี้อย่างถอนตัวไม่ขึ้น ไม่เพียงเท่านั้น แม้แต่นายท่านผู้เฒ่าและฮูหยินผู้เฒ่าสกุลเจินก็รักใคร่เอ็นดูลูกสะใภ้ที่ฉลาดเฉลียวรู้จักวางตัวผู้นี้ แต่งเข้าสกุลเจินมาได้2 ปี นางก็มีหลานชายให้ปู่กับย่า ยิ่งทำให้ที่ทางในสกุลเจินมั่นคง ในวันหน้าหากคุณชายใหญ่สืบทอดตำแหน่งเจ้าบ้าน กิจการงานใดของจวนสกุลเจินก็คงอยู่ในกำมือนางหมดแน่ เรียนป้าสะใภ้หลานรู้สึกร้อนใจจนนั่งไม่ติด ยากจะข่มใจให้สงบยิ่งนัก หลิวเจ้าอี้กล่าวด้วยสีหน้าเศร้าหมอง ให้เป็นที่น่าสงสารยิ่ง นางเรียกป๋ายสู่อิงว่าป้าสะใภ้เพราะคุณชายใหญ่สกุลเจินเป็นพี่ชายของมารดานาง แม้ป๋ายสู่อิงจะแก่กว่านางเพียง5 ปี แต่หลิวเจ้าอี้ก็ต้องเรียกอีกฝ่ายว่าป้าตามลำดับญาติ มันถึงขั้นกล้าพูดให้ร้ายมารดาของหลานต่อหน้าผู้อื่น เห็นได้ชัดว่าตั้งตัวเป็นปรปักษ์กันแล้ว ถ้าวันหน้ามันกลับถงเยี่ยนมา คงสร้างปัญหาแน่ หลิวเจ้าอี้ฮึดฮัดไม่พอใจ ฝั่งสกุลอยู่คงต้องละเว้นไว้ก่อน แต่สำหรับนางเด็กเจ้าเว่ยข้าจะจัดการนางแน่ ฮูหยินผู้เฒ่าเจินวางถ้วยน้ำชา แล้วเอ่ยปากเนิบๆ จะจัดการอย่างไรหรือเจ้าคะ เจ้าบอกว่าถ้านางกลับทงเยี่ยนคงเป็นปัญหามิใช่หรือ เช่นนั้นก็ทำให้นางไม่มีหน้ากลับไปเสียสิ ฮูหยินผู้เฒ่าเอ่ยอย่างใจเย็น ไม่มีหน้ากลับไปหรือเจ้าคะ กล้ามาแตะต้องลูกหลานสกุลเจินของข้าก็ต้องได้เห็นดีกัน ชื่อเสียงสร้างได้ก็ทำลายได้ ทำให้นางอับอายจนไม่กล้าสู้หน้าใครเสียก็หมดปัญหา เรื่องนี้เจ้าไม่ต้องกังวล คอยดูแลตัวเองให้ดีก็พอ ยายจะเป็นคนจัดการให้เอง ท่านยายยอดเยี่ยมที่สุดเลยเจ้าค่ะ หลิวเจ้าอี้ร้องชมอย่างน่ารัก ก่อนจะโผล่เข้าไปกอดขาออดอ้อนหูหยินผู้เฒ่าเจิน ในขณะที่ปายสู่อิงมองสองยายหลานแล้วหัวเราะร่วมไปด้วย น้ำแข็งละลายหยดลงในอ่าง เป็นจังหวะดังติ๋งติ๋งไม่ขาดสาย หญิงงามอยู่ในชุดบางพลิ้วกว่าปกติ นางเอนกายนอนอยู่บนตั่งกุ้ยเฟยริมหน้าต่าง โบกพัดในมือไม่หยุดเพื่อบรรเทาอากาศกลางฤดูร้อนเช่นนี้ คุณหนู ห้องเครื่องส่งต้มถั่วเขียวมาเจ้าค่ะ คุณหนูจะกินดับร้อนหน่อยหรือไม่ อาเจินเอ่ยถามนาง ไม่ล่ะ เอาไปให้น้าสะใภ้เถอะ หลิวเจ้าเว่ยบิดกายอย่างเกียจคร้าน แต่ในสายตาอาเจินนั้น คุณหนูที่อยู่ในชุดพลิ้วๆ ทั้งบางจนเห็นสวดทรงเช่นนี้ บุรุษทั้งใต้หล้าต้องอิจฉานางแน่ที่ได้ยน คุณหนูเจ้าขา ผ้าพับสีแดงนั้น คุณหนูจะทำอย่างไรต่อหรือเจ้าคะ รอกลับจิ้นหยางค่อยหาช่างฝีมือดีๆมารับไปตัดเย็บ หลิวเจ้าเว่ยโบกพัดไปเรื่อยๆ สายตาทอดไกลออกไปนอกหน้าต่าง ผ้าพับนั้นมีค่ามาก เจ้าเอาไปเก็บรักษาให้ดีเล่า เจ้าค่ะคุณหนู เย็นนี้ข้าอยากกินต้มลูกบัว เจ้าใช้บ่าวไปแจ้งที่ครัวหน่อย บ่าวจะไปจัดการเดี๋ยวนี้เจ้าค่ะ ว่าแล้วอาเจินก็ค้อมกายเดินออกไป หลิวเจ้าเว่ยโบกพัดเนิบๆในมือ ก่อนจะเหลียวมองกล่องผ้ามัดฉาที่วางอยู่บนโต๊ะ แล้วยกยิ้มมีเลศใน ชาติก่อนตอนที่กลับทงเยี่ยนใหม่ๆ นางตามฮูหยินผู้เฒ่ากับหลิวเฉียนไปร่วมงานเลี้ยงในวัง ในงานนั้นนางได้เห็นกับตาว่าสนมคนใหม่ของฮ่องเต้มีน้ำหนักในใจพระองค์เพียงใด ฮ่องเต้ไร้ใจ พระองค์รักใครไม่เป็นงั้นหรือ ผิดแล้ว สตรีที่พระองค์ได้พบที่อุทยานปทุมมาศเป็นผู้ครองพระทัยฝ่าบาทไปทั้งดวง ในงานนั้นฝั่งขวาของพระองค์มีฮองเฮานั่งอยู่ ส่วนฝั่งซ้ายเป็นพระสนมคนใหม่ ที่ศักดิ์ฐานะไม่อาจเทียบเท่าฮองเฮา แต่น้ำหนักในใจฮ่องเต้กลับไม่มีใครเทียบนาง แม้ฝ่าบาทไม่ได้แสดงท่าทางรักใคร่เกินเลย ในงานเลี้ยงจนผิดมารยาท แต่ใครมีตาก็ดูออก พระสนมคนใหม่ได้นั่งเทียบตำแหน่งฮองเฮา ทั้งสายตาฝ่าบาทก็คอยจับจ้องนางไม่วางตา บวกกับคำเล่าลือนินทา เรื่องของสนมผู้นี้ที่ดังกระฉ่อนทั่วทงเยี่ยน ผนวกกับที่พระองค์ไม่สนคำครหานินทาในใต้หล้า ยอมแลกทุกอย่างได้ โดยไม่เลือกวิธีการเพื่อนาง หลิวเจ้าเว่ยก็กระจ่างในใจฮ่องเต้อู่เหอตี้เป็นชายที่ไร้รัก แต่เมื่อรักแล้วต่อให้ฟ้าถล่มลงมา เขาก็จะใช้กายรับทุกอย่างเอาไว้ แทนสตรีในดวงใจ ดังนั้นนางจึงกล้าเสี่ยง ชาติก่อนนางกลับถงเยี่ยนในปีหน้า ดังนั้นกลยุทธ์หญิงงามของสนมผู้นั้นจะเริ่มใช้ในการแปรพระราชฐานต่อไป นางจึงหยิบยืมวิธีการเหล่านั้นมาใช้เสียก่อน หญิงสาวมั่นใจว่าต่อให้ฝ่าบาทมีสติปัญญาล้ำเลิศ รู้ว่านางเข้าหาพระองค์เพราะมีจุดประสงค์ แต่ด้วยลางสังหรณ์นางเชื่อว่าพระองค์จะต้องสนพระทัยสตรีที่พบริมสระบัวพันสาย อาจถึงขั้นรักใคร่ในเวลาต่อมา มันเป็นกรรมของเขา ชั่วชีวิตเขาระเริงอยู่กับการวางแผนเพื่อรักษาอำนาจ แต่ยามที่เขาปักใจรักแล้ว เขากลับทุ่มเทสติปัญญาเพื่อนางจนดูโง่งม เขาถึงขั้นละเว้นการไว้ทุกข์ เพื่อใช้คืนวสันต์กับนาง โดยไม่สนความเหมาะสม ยอมใช้อุบายเพื่อรักษาชีวิตนาง มากกว่าตัดปัญหาด้วยการฆ่านางทิ้ง เหมือนสนมที่เป็นหมากเบี้ยตัวอื่นในวังหลัง จักรพรรดิผู้หนึ่งยอมเป็นทรราชเพื่อรัก หน้าขัน หลิวเจ้าเว่ยยกพัดขึ้นปิดปากหัวเราะเสียงใส จักรพรรดิผู้สูงส่งต่อสู้มาชั่วชีวิต กลับมาใจแตกตอนแก่ ทุ่มเทชีวิตบั้นปลายให้กับสตรีอย่างไม่ลืมหูลืมตา น่าสนุกจริงๆ น่าสนุกยิ่งนัก หากนางเป็นสตรีผู้นั้น เป็นสตรีที่เขารักปักใจ จนสามารถฆ่าคนทั้งใต้หล้าเพื่อรักษานาง แต่สุดท้ายบุรุษที่ไม่ว่าอยากได้สิ่งใดก็ได้ผู้นั้น กลับคว้าได้เพียงความว่างเปล่าเล่า นางอยากเห็นสีหน้ายามนั้นของเขา อยากเห็นว่าเขาจะรู้สึกเช่นไร เมื่อสิ่งที่ดิ้นรนทำทุกอย่าง แม้แต่ทำลายลูกตัวเองให้ได้มา กลับไม่มีวันได้แตะต้องไปตลอดกาล หลิวเจ้าเว่ยดันหมอนขึ้นหนุนหัว โบกพัดต่อไปอีกไม่กี่ที ก็ผล็อยหลับไปอย่างสบายอารมณ์ เฉินหลงปัวนั่งจิบชาเงียบๆ โดยฝั่งตรงข้ามมีตู้เสี่ยวเสียนที่นั่งดูแผนที่แผ่อยู่กลางโต๊ะด้วยท่าทางเคร่งเครียด หากท่านต้องไปซื่อฟังตามพระบัญชา คงต้องหาทางออกจากต้าถง โดยไม่ให้ผู้อื่นรับรู้ โดยเฉพาะพวกขุนนาง กุนซือหนุ่มกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง ซื่อฟังวางสายไว้ใกล้ตัวขุนนางน้อยใหญ่หลายคน แม้แต่สกุลโม่ก็ไม่แน่ว่าอาจจะมีคนของฝ่ายนั้น หากท่านจะไปโดยที่ทางซื่อฟังไม่รู้ตัว ก็ปิดคนในต้าถงให้ได้ก่อน แม่ทัพหนุ่มไม่ตอบคำ เพียงแต่นั่งจิบชาต่อไปเรื่อยๆ ฝ่าบาทมีรับสั่งให้ท่านพักผ่อนอยู่ในถงเยี่ยน และให้ตามเสด็จเท่านั้น แต่ถ้าจะไปซื่อฟัง ท่านต้องใช้ประตูเมืองทางตะวันตก ซึ่งถ้าไปทางนั้น ใครพบเห็นท่าน คงเข้าใจว่าท่านขัดพระบัญชาแอบหนี ดีไม่ดีอาจถูกฎีกากล่าวโทษในภายหลัง ฮ่องเต้ไม่มีทางยอมรับว่าส่งแม่ทัพใหญ่ไปสืบข่าวในแคว้นที่มีพันธสัญญาสงบศึกแน่ เรื่องนี้เขาจะปัดปัญหาให้พ้นตัว ท่านคงต้องแบกรับแทน ระดับวรยุทธ์ของเฉินหลงปัวสามารถเข้าออกวังหลิงซานได้โดยไม่ถูกจับได้ก็จริง แต่กำแพงเมืองเจ้อเจียงกับด่านประตูเมืองต่างๆที่จะต้องผ่านก่อนไปถึงซื่อฟังเป็นคนละเรื่องกัน ยิ่งสายของซื่อฟังเพ่นพ่านเต็มต้าถงไปหมด หากไม่ระวังตัวจะเป็นปัญหา เรื่องนั้นข้าจะหาทางเอง แม่ทัพหนุ่มวางจอกชาแล้วถอนหายใจ ท่านต้องระวังตัวให้มาก ข่าวฮูเจียเลอร์ดูไม่ชอบมาพากล ไม่แน่อาจจะไม่ได้ป่วยจริงๆ เพียงแต่วางกับดักองค์ชายองค์อื่น ให้ชะล่าใจเท่านั้น ตู้เสี่ยวเสียนวิเคราะห์ ซื่อฟังยามนี้ดูมีปริศนาเต็มไปหมด คนของข้าเพิ่งส่งข่าวมา หากท่านไปถึงซื่อฟัง ควรไปดูที่หอร้อยบุปผาในเมืองหลวงที่นั่นบ้าง เห็นว่ามีความเกี่ยวพันกับต้าถงไม่น้อย แต่ยังไม่อาจสืบสาวให้กระจ่าง หอร้อยบุปผาหรือ เฉินหลงปัวฟังแล้วสะดุดหูขึ้นมา หอร้อยบุปผาเป็นชื่อเรียกหนึ่งของหอนางโลม แปลกจริง ช่วงก่อนที่เราอยู่ในถงเยี่ยน ข้าก็ได้ยินชื่อหอพันราตรี ดูท่าช่วงนี้จะเป็นยุครุ่งเรืองของหอนางโลมเสียแล้ว หลังจากปลดระวังทหารได้ไม่นาน เฉินสุยก็ขันอาสา พาเขาเที่ยวทั่วถงเยี่ยน ทำให้ได้เห็นหอพันราตรีที่เพิ่งมีชื่อเสียงขึ้นมาเมื่อไม่กี่ปีนี้ นับเป็นสิ่งแปลกตาของคนชายแดนอย่างเขา ตู้เสี่ยวเสียนฟังแล้วนึกเชื่อมโยงกันขึ้นมา หรือจะมีสิ่งใดไม่ชอบมาพากล ท่านคิดว่าหอร้อยบุปผากับหอพันราตรีจะมีส่วนเกี่ยวข้องกันหรือไม่ อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น รอข้าถึงซื่อฟังจะสืบเรื่องนี้ให้กระจ่างอีกที ข้าเองก็จะให้ลูกน้องจับตาหอพันราตรีเอาไว้ อาเจินยืดคอมองหลิวเจ้าเว่ยที่นั่งคัดอักษรมาหลายชั่วยามด้วยความรู้สึกหน่ายใจนางรู้สึกเบื่อแทนนายสาวเหลือเกินที่เอาแต่อยู่กับตัวอักษรยาวเป็นพืชพวกนั้น คุณหนูคัดอักษรจนหนาเป็นปึกขนาดนี้ยังต้องคัดเพิ่มอีกหรือเจ้าคะอาเจินอดไม่ได้พอเห็นเจ้าเว่ยสะบัดมือไล่ความเมื่อยขบก็เอ่ยปากถามขึ้นนี่ไม่ใช่การคัดอักษรหญิงสาวหัวเราะรวบเอากระดาษที่ซ้อนเป็นปึกหลายสิบแผ่นมาวางทับกัน นี่เป็นถนนของข้า ถนนหรือเจ้าคะอาเจินทำหน้าโง่งมไม่เข้าใจว่านายสาวหมายถึงสิ่งใด ถนนกลับถงเยี่ยนอย่างไรเล่าเจ้าคิดว่าคนอย่างข้าจะเสียเวลาคัดตัวหนังสือไร้ประโยชน์ไปวันๆหรือเจ้าเว่ยหัวเราะใช้เข็มร้อยเชือกกล้วยเย็บขอบกระดาษรวมเป็นเล่มไว้ ตัวอักษรพวกนี้จะช่วยให้คุณหนูกลับถงเยี่ยนได้หรือเจ้าคะแม้ไม่เข้าใจนักแต่พอได้ยินอย่างนั้นอาเจินก็นึกดีใจขึ้นมาใช่แล้วหญิงสาวลูบไปบนปกของมันด้วยสีหน้าพอใจ อีกไม่กี่วันเราก็จะได้กลับจิ้นหยางเจ้าเตรียมเก็บของไว้ตั้งแต่เนิ่นๆก็น่าจะดี กลับหรือเจ้าคะแต่ฝ่าบาทยังไม่มีกำหนดกลับประกาศออกมามิใช่หรือเจ้าเว่ยยกยิ้มมีความหมาย เชื่อข้าสิเราจะได้กลับในเร็ววันนี้ ถ้าเช่นนั้นไหนๆก็มาที่นี่แล้วคุณหนูไม่คิดจะไปพบหน้าอันอ๋องหรือเจ้าคะแม้จะแน่ใจว่าคุณหนูหมางใจกับอันอ๋องอย่างลึกซึ้งแต่มาอยู่ในขอบรั้วเดียวกันเช่นนี้อาจจะดีกว่าถ้าได้พบปะพูดคุยกันซึ่งหน้าเจ้าเว่ยมองหน้าอาเจินแล้วถอนหายใจเล็กน้อย อันอ๋องยอดรักของข้าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาของเขาข้าไม่อยากเสียเวลาปั้นหน้าไปเจอแต่เมื่อถึงเวลาต้องพบย่อมต้องพบแน่ในเมื่อข้ารักเขาถึงเพียงนี้สาวใช้ฟังเสียงหวานเอ่ยคำว่ารักแล้วให้รู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูกแผ่นหลังนางเย็นยะเยือกขึ้นมาคิดว่านายสาวคงมีแผนสำหรับอันอ๋องเอาไว้แน่แล้ว คุณหนูรักจริงๆหรือเจ้าคะ อาเจินหดคอเอ่ยถามแยงๆแม้รู้คำตอบดีแต่ก็อยากได้ยินให้ชัดเจน ไม่รักได้หรือมั่นหมายกันมานานเพียงนี้สองชาติสองภพก็ยังต้องผูกพันธะกับเขาไม่เรียกว่านานหรือ ใจข้านั้นทวินหาเขาอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเขาน่ะเป็นยิ่งกว่ายอดดวงใจของข้าเสียอีก คุณหนูอย่าฝืนกล่าวเลยเจ้าค่ะ บ่าวหนาวไปทั้งตัวแล้ว อาเจินสั่นไหล่ขับไล่อาการขนลุกขนพองออกไป เจ้าเว่ยมองท่าทางรู้ทันของอาเจินแล้วหัวเราะรวน แต่คุณหนูไม่มีความรู้สึกกับอันอ๋องเลยหรือเจ้าคะ นางกลัวเหลือเกินว่าเจ้าเว่ยจะเจ็บช้ำแต่ซ่อนอาการเอาไว้ หญิงสาวประสานมือวางค้ำไว้ใต้คาง แล้วครุ่นคิดข้ามภพข้ามชาติ ข้าเคยคิดว่าข้ารักเขานะ แต่พอเสียเขาไปจริงๆ ข้ากลับไม่รู้สึกเสียใจเลย นางในชาติก่อนเคยคิดว่าตนเองรักอู่เหวินซวน ยิ่งช่วงแรกที่กลับถงเยี่ยน อันอ๋องอยากให้นางตายใจ จึงพยายามไปมาหาสู่ หาหนทางเอาใจนางต่างๆนานา ช่วงนั้นทำให้นางมองเขาในแง่ดีไม่น้อย จนไม่ทันระวังตัว แต่พอรู้ว่าเขารักคนอื่น นางกลับไม่เสียใจในเรื่องนั้นเลย เพียงแต่แปลกใจเท่านั้น ข้าถูกกำหนดให้เป็นของเขาตั้งแต่ยังไม่พ้นวัยปักปิ่นข้าจึงคิดมาชั่วชีวิตว่าต้องแต่งกับเขา รักษาตัวเพื่อเขา ราวกับว่าเส้นทางของข้าต้องมองเพียงเขา ข้าจึงสั่งความรู้สึกนึกคิดของตัวเองเช่นนั้น แต่แท้ที่จริงแล้ว นอกจากราชโองการที่ผูกมัด ใจจริงกลับไม่มีสิ่งใดผูกพันกันเลย เขาไม่ต่างจากคนผ่านทางในสายตานาง และนางก็เป็นแค่เสี้ยนหนามขวางทางรักในสายตาเขา เพียงแต่ข้าแค้นก็เท่านั้น แค้นที่ตนเองจริงใจกับเขา แค้นที่ตนเองรักษาตัวเพื่อเขา แค้นที่แม้ไม่มีใจรัก แต่ก็ยังซื่อสัตย์ต่อเขา ให้เกียรติเขา แต่สิ่งที่ได้กลับมา มีแต่ความย่อยยับและความตายที่รออยู่ นางไม่เสียดายที่เสียเขา แต่นางเสียดายความซื่อสัตย์จริงใจที่ตนมอบให้แล้วถูกเหยียบย่ำ ราวกับเป็นของไร้ค่า ช่างเถิดเจ้าค่ะคุณหนู คนเลวๆไม่มีค่าพอ ให้คุณหนูของบ่าวเสียเวลาด้วย ท่านไม่เสียใจบ่าวก็วางใจแล้ว เจ้านี่ปีกกล้าขาแข็งขึ้น กล้าด่าท่านอ๋องเลยหรือ อ๋องแล้วอย่างไร ถ้ากล้าทำร้ายคุณหนูในดวงใจของบ่าว บ่าวก็ไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้น อาเจินเชิดหน้ากล่าวอย่างอาจหาญทำให้เจ้าเว่ยอดหัวเราะออกมาไม่ได้ รอกลับจิ้นหยาง ข้าจะสอนเจ้ากับอาหนิงอ่านเขียน วันหน้าจะได้ช่วยงานข้าได้มากขึ้น อาเจินตาโต คุณหนูพูดจริงหรือเจ้าคะ หากจะติดตามข้าไปนานๆ พวกเจ้าต้องรู้อักษรไว้บ้าง ขอบคุณเจ้าค่ะคุณหนู อาเจินรีบโขกหัวให้นาง บ่าวรับใช้จะยกฐานะตัวเองเหนือบ่าวคนอื่นได้บ้าง นอกจากใช้เส้นสายก็มีการอ่านออกเขียนได้ บ่าวที่มีความรู้มักได้รับใช้งานเบา ทั้งยังก้าวหน้าไวกว่าพวกที่คอยทำงานชั้นต่ำมาก ไปพบท่านน้ากันเถอะ ข้ามีเรื่องจะคุยกับเขา หลิวเจ้าเว่ยว่าแล้วก็รวบเอาปึกกระดาษที่ตนเขียนทั้งสองปึก ถือออกไปจากห้อง ข้ามฝั่งเรือนไปยังห้องพักของน้ากับน้าสะใภ้ หญิงสาวรอบ่าวไปเรียนเถาเฝิงชิง ว่าตนมาขอพบครู่หนึ่ง ก็ได้รับเชิญให้เข้าไปในห้องหนังสือของเขา นั่งก่อนสิ เถาเฝิงชิงผายมือไปยังเก้าอี้อีกฝั่ง มาหาน้ามีธุระอันใดหรือ เขาว่าพลางรินชาส่งให้นาง เจ้าเว่ยรับถ้วยชาจากน้าชาย แล้วยกขึ้นเป่าเบาๆ หลานมีเรื่องอยากให้ท่านน้าช่วยเหลือเจ้าค่ะ ช่วยเหลือ เถาเฝิงชิงแปลกใจ แต่เขาจำเนื้อความในจดหมายที่บิดาเคยเล่าถึงหลานสาวผู้นี้ เมื่อครั้งออกอุบายกับกองทัพเอี้ยนเหอได้ ความคิดของนางล้ำลึกกว่าอายุ และรูปลักษณ์ดั่งเด็กสาวนัก
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ